วิธีนี้นะคะ เป็นตู้เย็นธรรมชาติ สามารถเก็บกล้วยได้นานนะ นี่นะคะ เราลองชิมเลย สวัสดีค่ะ Good morning ยามเช้านะคะ วันนี้น้องก้อยจะพาทุกคนมาดูตู้เย็นธรรมชาติกันค่ะ หลายคนที่ตัดกล้วยแล้วกินไม่ทันนะคะ มาดูวิธีนี้กันเลยค่ะ นี่นะคะพี่ๆ ตู้เย็นธรรมชาติของน้องก้อยก็คือนี่ อันนี้คือถุงปุ๋ย แล้วน้องก้อยจะไม่ได้ตัดกล้วยไปเป็นเครือๆนะคะ ถ้าสมมติว่าไม่มีงานหรือว่าไม่ได้จำเป็นต้องใช้เยอะๆ น้องก้อยก็จะเอาถุงปุ๋ยมาคลุมเขาไว้แบบนี้แล้วก็มัดไว้นะคะ เพราะว่าเวลาที่สุกเนี่ยจะได้ทยอยสุกแล้วเราจะไม่ต้องเหมือนกับว่าเราจะได้กินทันอะเอาง่ายๆนะคะ เดี๋ยวจะลองแกะให้พี่ๆดูกันนะคะ เดี๋ยวจะลองแกะก่อน อันนี้น้องก้อยมัดถุงปุ๋ยนะคะ ครอบไว้ทำไมถึงต้องมัด เพราะว่าถ้าไม่มัดเนี่ยเดี๋ยวจะมีพวกนกพวกอะไรหนูมาช่วยกินนะคะ จะมีพวกนก
Wow.
นี่พี่ๆเขาจะทยอยสุกนะคะ อันนี้คือน้องก้อยอ่ะเก็บทานหลายอาทิตย์แล้วนะ แต่เขาก็ทยอยสุกให้ทานเรื่อยๆนะคะ นี่ แล้วกล้วยสุกแบบนี้มันจะทำให้รสชาติหวานอร่อยมากๆ เห็นไหมอันนี้คือน้องก้อยเด็ดไปนะคะ เขาจะสุกทีละนิดทีละหน่อย แล้วทีเนี้ยเราก็จะได้มีกล้วยที่แบบว่า เป็นกล้วยแบบสุกๆแบบเนี้ยทานนะคะ บางทีเราตัดไปเนี่ยมันสุกพร้อมกันนะพี่ๆนึกออกไหมเวลาน้องก้อยจะกินน้องก้อยก็จะมาเด็ดจากต้นแบบนี้นะคะ มาตัดไปเนาะแล้วแต่ว่าวันนี้เราอยากกินกี่ลูก เราอยากกินเยอะกินน้อยแค่ไหน นี่ได้มาแล้วนะคะ สดๆจากต้นเลย
Wow.
เดี๋ยวลองชิมให้ดูนะคะ ว่าจะหวานฉ่ำขนาดไหน นี่นะคะเราลองชิมเลย <laughs> ใครมีกล้วยอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็มีเด็กๆที่กำลังหัดทานข้าวนะคะ ก็เอากล้วยเก็บไว้ให้ลูกทานได้นานๆนะคะ ก็จะเป็นการเก็บวิธีนี้นะคะ น้องก้อยเก็บเสร็จแล้วน้องก้อยก็จะเอาถุงกระสอบปุ๋ยนะคะ คลุมเขาไว้มัดไว้เหมือนเดิมเพื่อไม่ให้นกมากินนั่นเองนะคะ ทุกคนเนี่ยวิธีนี้นะคะ เป็นตู้เย็นธรรมชาติ สามารถเก็บกล้วยได้นานนะคะ พี่ๆลองเอาไปปรับใช้กันได้นะคะ แล้วก็กล้วยน้ำว้าเนี่ยจะเป็นกล้วยที่มีคุณค่าทางอาหารสูงมากๆ เทียบเท่ากับน้ำนมแม่เลยก็ว่าได้นะคะ ลองสังเกตดูว่าคนสมัยโบราณเนี่ยเขาจะให้ลูกกินกล้วยนะคะ หลังจากที่กินนมเสร็จอันดับที่2เขาจะให้กินกล้วยก่อนเลยนะคะ ใครที่ท้องผูกถ่ายไม่ค่อยออกลองกินกล้วยดูนะ ตื่นเช้ามาอาจจะสัก3ลูกก็ได้นะคะ แล้วก็ก่อนนอนอีกสัก3ลูกถึง5ลูกก็ได้เนาะอาจจะทำให้เราขับถ่ายง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอลาไปกินกล้วยก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า